ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม มาพบกันในวันอังคารนะครับผมมีชวนชมจะแนะนำอยู่2ชุดนะครับผมที่ ยังไม่กระดุกกระดิกนะ อันนี้ชมที่เปลี่ยนดินนะเดี๋ยวมาพูดเรื่องการเปลี่ยนดินชมว่าเราจะได้อะไรกลับมานะครับผม มาดูชุดแรกกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแดงตัวนี้นะอันนี้ไม้เก่าๆที่เคยทำไว้นะแต่ว่าผมก็จำบ่ได้เด้อ ว่าคือดอกอะไรนะครับผมแต่ว่าดอกใหญ่นะดอกใหญ่จะสวยอันนี้ตอเก่าอันนี้ไม้ขาดน้ำเองนะต้องไปรดน้ำเอาไปเลี้ยงเอานะ ตัวนี้ก็ไม้แห้งแล้งเช่นกันนะไม่มีน้ำรด อันนี้ก็ดอกดูสวยดีอยู่นะอันนี้คือต้นที่สองส่วนต้นที่สามจะเป็นไม้ขนาดเล็กนะเล็กอยู่นะแล้วดอกก็ดูน่ารักดีดูเพลินตาดีนะอยู่ดูเย็นตาเพลินตาดีนะ เวลาออกดอกก็จะสวยนะก็ มีความสวยงามเช่นกันนะ แต่ว่าถ้าหากเล็งกล้องไม่เท่าไหร่นะเราดูของแท้ก็ดูสวยหวานๆดีนะ นี่คือสามต้นนี้นะครับผมอันนี้ต้นโตนะไม้สองต้นนี้สองต้นนี้นี่โต ดูระยะไกลนะโตนะเทียบมือดำแท้เนาะ ให้ต้นนี้ไปด้วย ชั้นเดียวเล็กๆนะเอาไว้ไปเลี้ยงเสียบเล่นดูอะไรก็ได้แต่ว่าต้นเล็กอยู่นะเล็กๆยังมีดอกก็เลยเอามาพอดีขี้เกียจยกกลับ <laughs> ยกมาเมื่อวาน ก็ให้ไปด้วยเอ้าเล็กก็เลี้ยงรอดนะเอ้าโอเค250 บาท ชุดนี้มีสี่ต้นต้นเล็กด้วยนะ250 บาทเองนะอันนี้ราคาทุกอย่างพร้อมส่ง มาดูตัวนี้บ้างอันนี้จะเป็นไม้ที่สูงนะตัวนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะอันนี้ไม่รู้จริงจำไม่ได้จริงนะอันนี้ไม้ไม่ได้เปลี่ยนกระถางตอนเด็กๆนะเอามาลงใหม่ก็เลยไม่เท่าไหร่อันนี้ก็กิ่งโตนะเท่านิ้วเลยนะแต่ว่าไม้ ไปเลี้ยงเอานะ อันนี้คือปทุมมาแตกมากิ่งเดียวยาวชะลูดเพราะว่าไม้ไม่ได้ลงกระถางใหม่อยู่กระถางเดิมเล็กไม่ได้กินน้ำด้วย นี่คือดอกของปทุมมาเป็นสีชมพูแบบนี้ปทุมมาเดี๋ยวนี้ ผมพัฒนามาเป็น3ชั้นแล้วนะแต่ก่อนปทุมมาจะ2ชั้นนะอันนี้สวยนะพัฒนาใหม่หมดแล้ว ตัวนี้จะเป็นสีนี้นะ แดงกว่านี้นะอันนี้ดอกสีแตกไป ดอกแดงตัวนี้แหละก็สวยดีนะอันนี้เวลาไม้ยุ่งมากเดี๋ยวจะขึ้นกำแพงให้ด้วยนะตัวนี้ อันนี้เป็นคาร์เนชั่นตัวนี้ นี่คือคาร์เนชั่นแบบนี้นะคาร์เนชั่น นะตัวนี้จะเป็นชมพูสวยนะสาวสวยสวยสวยหวานเหนียวเลยนะ กิ่งเอาไปทำพันธุ์ได้เลยเอาไปเสียบได้อันนี้ก็กำลังแตกกิ่งข้างบน1 2 3 4 5ต้นนี้ นะหอ300นะ โอเคนะ เอาตามมาเอาตามฟอร์มไม้นะตามฟอร์มไม้ มาต้นสูง3ต้น โอ้5ต้น5ต้นนี้300รวมทุกอย่างนะครับผมตัวนี้ก็250 บาทเองนะ4ต้นเพราะว่าอันนี้มัน เป็นไปต้นโตแล้วนะจริงๆคุ้มมาก โอเคการเปลี่ยนดินนะครับผมนี่คือเปลี่ยนดิน ไม่เปลี่ยนดินอันนี้ไม่เปลี่ยนดินนะอันนี้ใส่กระถาง โตเฉยๆไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรในกระถางเล็ก เวลาเราเปลี่ยนดินไม้ปุ๊บ เราฝังประมาณนี้นะยกรากขึ้นหน่อยๆจะชมเราจะงามได้ไวมาก อันนี้ก็มีสองกิ่งก็ใส่สองกิ่งไป ตอนนี้มีสามกิ่งก็ใส่สามสีไป ตอนนี้กิ่งเดียวก็ใส่กิ่งเดียวไปตอนนี้ อันนี้เป็นตอยักษ์นะ ไม้ตอยักษ์เอาตอยักษ์มาทำมาดู มีตอยักษ์มีลูกผสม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  อันนี้ก็ลูกผสมลูกผสมทั้งนั้นตอยักษ์นะครับผมหากท่านไหนสนใจ นี่นะ1 2 3 4 5 300เองนะ ตัวนี้ก็นี่ก็250 บาทเองนะมีคุณพี่ท่านหนึ่งดูไว้อยู่นะไม่รู้ชอบไหม ไม่มีอะไรจะพูดมากเดี๋ยวนั่งเล่นแป๊บนึงครับผมจะคุยกันมาเห็นหน้านานเนาะคุณพี่ ครับผมสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านด้วยครับผมสวัสดีครับ เมื่อกี้เรียกหายเบาไม่เห็นมาเลย โซนหน้ากันนี้โซนแล้วเดี๋ยวจะไปอุ้มมา ก็ที่บ้านนะครับผมก็จะมีเด็กๆแวะเวียนเข้ามาเล่นด้วยมาทักทายด้วยนะก็แทบจะทุกวันนะ
พี่เขาพี่
โอ้ขโมยส้มโอ
เวลาเราที่ก็มาเล่นด้วยแล้วก็
นี่ ตัวการใหญ่จับได้แล้ว
วันที่ผมเลิกงานนะก็จะเล่นด้วย
โอเคโอเคพอ
มาแอบขโมย โอ้ <laughs> ส้มโอ ไม่ได้ให้ขโมยหรอกให้กินเก็บกินได้ตามสบายไม่ว่ามีอยู่ต้นนึงครับผมส้มโอ เด็กๆชอบมาเล่นมากินกันแล้วก็ มี ไอ้บ่าว <laughs> มีเพื่อนๆมาเล่นด้วย <laughs> ไอ้บ่าวก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะไอ้บ่าวไม่น้อยหน้า เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ไอ้บ่าวก่อนเขิน ได้ตัวมาแล้ว โดนด่า <laughs> มัน พาเพื่อนมาเล่น ต้นไม้พังหมด โตมากแล้ว ตัวผู้นะโตมากแล้วไปได้ตุ๊กตาที่ไหนมาไม่รู้ หวงมากของเก่าของใครไม่รู้ <laughs> เอาไปซ่อนก็หาเจอมันก็หาเจอพอดีตุ๊กตาเปื้อนไป <laughs> นอนกับผม ว่าอยากให้เอาตุ๊กตามานอนด้วยว่าจะซื้อตุ๊กตาให้ <laughs> หาทางซื้อตุ๊กตาให้อยู่ มาตัวผู้ได้ตุ๊กตา นะ <laughs> ส่วนมากเอาแต่ใจแล้วช่วงนี้โตแล้วแต่ใจ เวลาจะออกจากบ้านเปิดประตูให้มาทำกระโดดตำอย่างเดียวทำลายของแล้วช่วงนี้ทำลายของเริ่ม เมื่อกี้ก็ขโมยยาแม่มา แม่วางไว้ในแคร่ก็ ไล่จับกันอยู่ โอเคพอแล้วเปล่าไป โอ้โหจะจุบพ่อ เล่นได้ พอแล้วอย่าไปตามกล้องออกไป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  ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับผมขอบคุณคำอวยพรดีๆแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้มันได้ไปแล้วขอบคุณนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างทุกสิ่งที่มอบให้นะครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม ช่องผมอาจจะมีการรับชมที่น้อยนะ ก็มีอะไรให้กดก็กด Subscribe ให้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับผม คุณป้าคุณน้าคุณลุงครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่กด Subscribe ให้ผม แล้วก็ขอบคุณที่กดกระดิ่งไว้ให้ด้วย ขอบคุณ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ